นี่ทุกคน ตอนนี้พี่วีกำลังจะไปรับลูกๆ ของพี่วีนะ ละซอละแซเธอ เดี๋ยวจะไปรับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูว่าเขาขึ้นรถ BM ราคา 12 ล้านบาทเขาขึ้นยังไงเนาะ แล้วก็ใครสนใจละซอละแซก็ทักมาได้นะครับทุกคน อินบ็อกซ์มาได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับทุกคน นี่ตอนนี้พี่วีถึงแล้วทุกคนเนี่ย นางได้ยินเสียงรถ BM นะก็ร้องแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวพี่วีจะให้ดูนะว่า ลูกๆ ของพี่วีขึ้นรถซาเล้งยังไง ฮ่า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  มา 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 กลับบ้าน กลับบ้าน อิ่มแล้ว นี่แม่ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่วีผูกตรงนี้ทุกคน ผูกเชือกอยู่ตรงนี้ อ้าว มาทางนี้ทำไม ไป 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 มา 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 มาเลยละซอ ตัวนี้ละแซนี่ทุกคน มาเร็ว มา มา เอาข้าม ข้าม ข้าม นี่ นี่พี่เปิดประตูให้ นี่ เปิดประตูให้แล้ว ไม่ต้องมากินนมบนถนน เดี๋ยวรถมา ขึ้น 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 นี่ ขึ้น อ้าว เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน นู่นอยู่ในนู้นจ้า เดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่ง นี่นางขึ้นแบบไม่ต้องสอนเยอะ นางรู้เรื่อง มาเลยละแซ เอ้ย อันนี้ละซอ ฮะ ฮะ เร็ว กระโดดมา กระโดด เออ กระโดดมา เร็วเร็ว ไม่กระโดดไม่ต้องกลับเลย แม่เธอจะกลับเลยเนี่ย กระโดดมา แหม น้ำแค่นี้เอง ทำเป็นกลัว กระโดดมาจ้า เออ เออ กระโดดมาแล้ว เร็ว มานี่ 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 เกาะนี่ ขึ้น นั่นแหละ ดู สอนง่าย สอนเวอร์ จะกลับแล้ว โอ้โห นี่แหละ ความสุขของพี่วีไม่ต้องอะไรเยอะ แค่กับลูกๆ แค่นั้นเอง ใช่ไหม นี่ละซอ นี่ละแซ นี่ละแซ นี่ตัวขาว นี่ละแซ นี่ละซอ อันนี้แม่นา ไป กลับ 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 กลับไป